รวมเรื่องสั้นเรื่องสงครามดาบล้างโลกนะครับนี่ เป็นกลวิทย์ การ์ตูนไทยสตูดิโอสมัย วาดเรื่องสั้นลงซีคิดนะครับซีคิดก็จะเป็น การ์ตูนแปลของญี่ปุ่น แต่มีการ์ตูนไทยแทรกด้วย หนึ่งตอนต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ เป็น สงครามดาบล้างโลก ก็จะมีหลายตอน อันนี้ก็จะเป็น ซีคิด เล่มที่52 9 ธันวา ปี 45ครับ เล่ม35บาทสมัยก่อน สงครามดาบล้างโลกมันก็จะมีเรื่องอะไร เวทสายลม ครับ 2003 โดยการ์ตูนไทยสตูดิโอวาดโดยกลวิทย์ที่บูลบูลครับ เรื่องและภาพโดยกลวิทย์ ก็จะเป็น สีคิดเล่ม3นี่ก็จะเป็น เวทสายลม ครับ เวทสายลมก็จะมีหลายตอน ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นไนท์แม่555โดยการ์ตูนไทยสตูดิโอ ครับเรื่องและภาพโดยกลวิทย์ที่บูลบูลครับ ก็ konlawitchannel นะครับหน้าปกก็จะเป็น One Piece ปีเท่าไหร่ปี47เล่ม40ครับ ปีเท่าไหร่ ปี47ก็จะเป็นสงครามดาบล้างโลกอันนี้จะเป็นก็จะหลายตอนหน่อยสงสัยตอนนั้นก็จะเป็นเล่มหนึ่ง หน้าปกก็จะเป็นรูป ยูกิครับ สงครามดาบล้างโลก ก็ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกยูกิอีกเหมือนกันครับ เล่ม50ปีพฤศจิก วัน25พฤศจิกาปี45ทั้งหมดก็จะมารวมเล่ม กันเป็นเล่มนี้ สงครามดาบล้างโลกรวมเรื่องสั้น ของ konlawitchannel หรือกลวิทย์ที่บุญบุญครับ ทั้งหมด ใช้เวลารวมเล่ม10 ปีกันเลยทีเดียวนะพิมพ์ในปี 2008